ทุกคนในที่สุดวันนี้ก็มาถึงลิซ่าได้รับราชการแล้วครับ ใช่แล้วทททแต่งตั้งลิซ่าเป็น Amazing Thailand Ambassador อย่างเป็นทางการ สยบทุกดราม่าที่เคยแซวกันว่า สักแล้วรับราชการไม่ได้นะลูก วันนี้เป็นถึงทูตระดับชาติเลยครับ
นี่ไม่ใช่แค่การจ้างพรีเซนเตอร์ธรรมดานะครับ แต่มันคือการยอมรับพลังซอฟต์พาวเวอร์ของจริง จากปรากฏการณ์ลูกชิ้นยืนกินถึง เอ็ม วี Rockstar ที่ทำให้คนแห่ตามรอยทั่วโลก แล้วที่พีคกว่านั้นคืออะไร ในข่าวเขาใช้คำว่า ตอบรับทำหน้าที่ ซึ่งวงในวิเคราะห์กันว่าดีลนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องเงิน แต่อาจจะเป็นการทำเพื่อชาติด้วยความภาคภูมิใจล้วนๆ เห็นไหมครับ ไม่ว่าน้องจะไปไกลแค่ไหน ก็ไม่เคยลืมบ้านเกิดเลย สุดท้ายนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับข้าราชการคนใหม่ของพวกเราด้วยนะครับผม อยากฟังวิเคราะห์จัดเต็มไปดูคลิปยาวได้ที่ช่อง icestylecg นะครับ